จิตโยมจะสงบชีวิตจะก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยใครต้องการให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วในปัจจุบัน นี้ ให้ทำสมาธิให้มาก เห็นการเกิดดับ นะทำแค่นี้พอแล้วศีลห้าให้บริบูรณ์มากที่สุด นะ แล้วพระเจ้าบอกเธอจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา ลองสร้างเหตุปัจจัยตามที่พระเจ้าบอกดูแล้วโยมจะได้ทุกอย่างในชีวิตครบเลย นะ ยศตำแหน่งมาเองเอกลาภปัจจัยมาเองนะทุกๆอย่างมาเองหมดนะ เราจะเห็นว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปอุปสรรคจะน้อยปัญหาในชีวิตจะน้อย หนี้สินก็จะหมดไปนะ เงินทองจะมีมากขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยทำสมาธิมากๆอย่างน้อย โยมทำก่อนวันละ5นาทีก็ได้เริ่ม5นาทีทุกวันเอาไปสักเดือนหนึ่ง ปั๊บต่อไปเนี่ยโยมขยับไป5นาทีเช้าเย็น นะ ต่อไปอยากขยันขึ้นอีกเช้ากลางวันเย็น กินข้าวเสร็จก่อนเข้าทำงานก็5นาทีนั่งที่โต๊ะทำงานรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้ <coughs> นะ ต่อไป เดือนที่3เดือนที่4เดือนที่5โยมขยับเป็น10นาทีก็ได้ไม่ต้องเยอะนะหรือ5นาทีให้ถี่ๆขึ้นนะต่อไปเนี่ยโยมนั่งได้นานเอง นะ แล้วได้ประโยชน์มาก จะเอาไปใช้งานได้ทุกเรื่องเลย